นักร้องสาวหวนคืนวงการในรอบสิบปีหลังหายไปแต่งงานเป็นแม่ลูกสาม นักร้องสาวซอนเย ซุนเย สมาชิกวง Wonder Girl ยอมรับว่าเธอรู้สึกเสียใจต่อแฟนๆ รายการบันเทิง เจ ที บี ซี Knowing Bros ซึ่งออกอากาศในวันที่ สิบแปด มีไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปคนดังที่กลายเป็นคุณแม่ลูกสามซอนเยจาก Wonder Girl ได้ปรากฏตัวในฐานะแขกรับเชิญ ในวันนี้ซอนเยบอกกับแฟนๆว่าเธอรู้สึกเสียใจกับการแต่งงานของเธอ เขากล่าวว่าฉันแต่งงานตอนอายุ ยี่สิบสี่ แน่นอนว่าคนดังมีชีวิตและทางเลือกของพวกเขาแต่ฉันเข้าใจความรู้สึกของแฟนๆรู้สึกผิดจนทุกวันนี้ตอนนั้นไม่มีช่องทางสื่อสารโซเชียลก็ไม่ได้เล่นหลังจากข่าวแต่งงานออกไป เธอได้รับพลังบวกกลับมามากมายเธอกล่าวเสริมว่าฉันรู้สึกขอบคุณมากเมื่อฉันกลับมาหลังจากหายไปสิบปีและได้พบกับแฟนๆอีกครั้ง ฉันหวังว่าเราจะยังคงแลกเปลี่ยนพลังงานที่ดีในชีวิตของกันและกัน สำหรับซอนเยเดบิวต์ในปี สองพันเจ็ด เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Wonder Girl และแต่งงานในปี สองพันสิบสาม กับหนุ่มชาวแคนาดาเจมส์พาร์ค ปัจจุบันกลายเป็นคุณแม่ลูกสาม